สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราจะมาเปิดชุดอัปเกรดกันนะคะ แอบไปส่องพี่ฝนมาเปิดไปทั้งหมด 4,000 ใช่ไหม
แต่ตอนที่ผมสุ่มมาชุดเตชุดอัปเกรดมันออกง่ายอยู่นะ
I am with you.
วันนี้เราจะเป็นลูกรัก GM อย่างคนอื่นเขาบ้างไหม วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุน UC ของเราก่อนนะคะ ก็เป็นทาง PUBG Mobile ค่ะ แล้วก็ทาง Unipin นะคะ ที่ใจดีให้ UC ลูกบาสมานะคะ 80,000 UC นะคะ ก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วนะคะ มันเป็นชุดอัปเกรดที่สวยมาก มันเป็นอะไรที่เหมาะกับเรามากเลยทุกคนดูสิ <laughs> ชุดอัปเกรดตัวนี้มันมีแบบว่าหน้าอกหน้าใจ <laughs> ตุ้มบั้มบุ้มบั้มซัมเบ้มากนะคะทุกคน ก็คือมันไม่เหมือนกับชุดอัปเกรดที่ผ่านมาเนาะ มันจะเป็นแบบรูปร่างเหมือน body ผู้ชายไปนะคะ แต่อันนี้มันจะเป็นแบบสรีระแบบผู้หญิงเลยอะใครยังไม่ได้กดหัวใจฝากกดหัวใจให้เขาด้วย เดี๋ยวเราจะสุ่มเป็นเหรียญฟรีก่อนละกันนะคะ มันได้5ครั้งใช่ปะไป
Believe in yourself.
อ๋อ อันนี้เอาไปแลกสะสมเอาไปแลกเหมือนเดิมๆเคยๆ เหลือสุ่มฟรีอีก
Self
4 ครั้งชุดนี้กี่ซีซี
and good luck.
อุ๊ย เหรียญฟรี เหรียญฟรีได้ระเบิดควันใต้สมุทรมาเลยเวอร์ ของน่าจะออกไม่ยากใช่ไหมคะ แต่น่าจะไปยากไปแพงที่อัปเกรดแหละ ได้ซ้ำ ทำไมมันออกง่ายจังอะระเบิด อ๋อ ถ้าได้ซ้ำมันจะกลายเป็นเหรียญ อุ๊ยได้ท่าเต้นมาแล้วลุ้นเปิดไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าชุดอัพของเราจะออกที่กี่ UC นะคะ กด10เลย อุ้ย เครื่องร่อนมุกล้อมเพชรออกแล้วครับทุกคน ก็ดูเหมือนของออกง่ายอยู่นะเนี่ย มาแล้วมาแล้วของดีมาแล้ว ได้ท่าเต้น ได้ร่มเหรอ ได้ร่มมา ก็ได้เลยอีกอะกรอบรูป ได้กรอบรูปมาแล้ว ได้ท่าเต้นซ้ำ ได้เครื่องร่อนมาค่ะมีแต่คนดวงดีอะนี่ได้ emotion มาอีกอันนึงค่ะ emotion แล้วก็กรอบรูปซ้ำหมอถ้าของซ้ำมันจะได้โทเค็นบวกไปนะคะ เก็บเหรียญยาวๆ ไปครับ ไปต่อกันเลย กี่กล่องแล้วเนี่ย ไม่ได้นับ emotion ทำไมมันออกเลี่ยออกลาดจังอะ <laughs> ขยันออกแท้ แต่ก็ดีนะ ออกมามันก็จะได้โทเค็นคุณ มันมีบอกไหมว่าเราเปิดไปกี่กล่องแล้ว ไม่มีการันตีใดๆทั้งสิ้น ตามสภาพ ตามดวง ตามความเกลือ หมดไปแล้ว ตอนแรกเรามี งบอยู่ 8 ตอนแรกเรามี
Can you pass the test?
UC อยู่ 80,000 UC นะคะทุกคน แล้วก็ตอนนี้หายไปแล้วนะคะ หายไปแล้ว ได้แน่ตอนนี้ ชุดออก ชุดออกเลย พึบมาพึบ
Believe in yourself
ขึ้นมา
and good luck to you.
ขึ้นมา Welcome shoes หายไปแล้ว <laughs> ชุด ทำไมไม่เห็นออกง่ายเหมือนชาวบ้านเขาเลยฮัลโหล เฮ้ย บั๊กมานี่ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะเกินไปเปล่าคิดว่าขาดท้อเหรอ มาแล้วเป็นไง คา98เอามาทำไมไม่ได้ใช่ไม่ค่อยได้เล่นด้วยเราลองเปลี่ยนอันนี้ไหม เนี่ย ไอที่ล็อกเนี่ยอ่ะจะเอาคามันเผื่อแบบไปชุดอัปเกรดไงติ้งทุกคนมันเป็นทริค <laughs> หมวกหมึกเฟี้ยวฟ้าว เอามาทำไมคุณล็อกขาอยากได้ขาไม่ได้อยากได้หัวกุ้งมันคือกุ้งใช่ปะ มันคือหัวกุ้งใช่ปะหมวกหมึกเฟี้ยวฟ้าวมันคือกุ้งใช่ปะหมึกเฟี้ยวฟ้าวหมึกเดี๋ยวผมจะเปิดอีก10กล่องแล้วนะครับ หัวหมึกเอาใช่เหรอ เอาเลยมาหมึกมันอะยาวไปยาวไป ทำไมมันไม่ออกเอาขาเมื่อกี้เราล็อกขาไว้เอาขา หมวกหอยทากโต้คลื่น เอามันไปใส่กับอะไรอ่ะโอเคเราเลือกคามันออกเป็นไอ้ชุดหัว2ชุดนี้ใช่ปะงั้นเดี๋ยวเราเลือกหัวกุ้งอะรอบเนี้ย ออกแน่นอน ออกเลยอะไม่ถึงตัวกุ้งอะ <laughs> บึบบึบบึบ นั่นไงกูว่าแล้วไอ้ <laughs> กูบอกแล้วแม่งชุดมา ชุดหอยกะ โต้คลื่นก็คือไอ้จอยชุดเนี้ยเหรอคือนี่หอยเหรอนี่แกเป็นหอยเหรอนี่ชุดหอยกากโต้คลื่นอ๋อหอยมันหัวมีหอยเฮ้ยหอยมีหัวเฮ้ยอะไรอะต่อไปเราได้ชุดหอยมาแล้วไปเราเลือกกูเลือกกุ้งได้หอยกูเลือกหอยได้กุ้งเอ้ยหมึก
Believe in yourself
เราแบบเลือก อะไรมักจะได้ตรงข้ามเพราะฉะนั้นเราห้ามล็อกตัวชุดที่เราอยากได้ค่ะเราก็ต้องไปเลือกอย่างอื่นเรานี้ไม่ออกแน่นอนหอยทาก
and good luck to you.
หอยกากหอยทาก <laughs> เออว่ะ เฮ้ยเหรอ <laughs> เอาจริงหอยทากเหรอเออก็ว่าหอยอะไร <laughs> ก็นึกว่าหอยบ้าอะไรชื่อหอยกาก <laughs> <coughs> ตั้งสติทุกคนตั้งสติ ตลกเหรอเฮ้ย <laughs> ผมพยายามคีปลุกอยู่ทุกคนอย่าทำให้ผมเป็นตัวตลกได้ปะ ผมเป็นคนสวยนะคะผมไม่ได้เป็นคนตลกไม่มีวี่แววชุดเลยอะโหลมันเป็นอะไรแล้วเนี่ยเชี่ยหมดไป10,000 UC แล้วชุดไม่มา บาทซบจ้าแต้มบุญหมดไม่มีดวงเลยอ่ะเปิดหลังๆมาไม่ออกไม่มีอะไรกล่องเปิดง่ายเลยอ่ะลองสลับไป1เหรียญบ้างไหม ไม่ออกชี้ไม่มีดวงจริง โอ้ my god ไม่ได้ด้วยอ่ะ โอเคข้ามข้าม ไม่ออกมาทุกอย่างยกเว้นชุดจริงๆไม่ออกอ่ะ ทำไมไม่เห็นเปิดง่ายเหมือนคนอื่นเขาเลยอ่ะเราก็ยังไม่ได้ชุดนะครับทุกคน มันไม่ออกให้เขาจริงๆว่ะทุกคนออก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 20,000 UC ไม่ได้ชุดเอาดีเกินไปหรือเปล่า ถ้าคนมีงบแค่ 20,000 UC นะคะเขาว่า ได้ 20,000 UC ถ้าดวงเกลือๆน่าจะอยู่ก็เนี่ยเปิดเอาเหรียญ 19,000 UC 19,000 UC เปิดเอาเหรียญไปซื้อไปแลกชุดถ้ามีงบแค่นี้นะก็ได้ชุดแล้วแหละแต่ว่าไม่ได้อื่นๆอื่นๆก็ต้องแลกเหมือนกันนะคะแต่ถ้าหากดวงดีกว่านี้ก็คุ้มไปค่ะ
Okay.
กระทะเพิ่งมา what เราจะไม่มีดวงแบบได้บ้างเลยเหรอยังไงก็ไม่ออก <laughs> โคตรเกลือตอนนี้ไม่หวังแล้วกัน หวังเอาอันนี้ที่เราอยากได้ฉากหลัง ที่ขึ้นว่ามีแล้วคือที่เราได้มาแล้วนะคะค่ะก็ได้แล้วกระเป๋าได้แล้วเหลือชุดนี้ยังไม่ได้ชุดหมึกเฟี้ยวฟ้าวมาแต่หัวล่มมีแล้วก็ได้เกือบหมดแล้วนะนี่อยากได้อันเนี้ยซื้อเลยได้ไหมอยากดูอ่ะงั้นแรกนะ เย้ติดตั้งทันทีขอเอาไปดูหน่อยอุ้ย เหลือชุดเหลือชุดเหลือชุดอุ้ยมีปลาโลมาด้วยอ่ะใช่โลมาปะวะปลาวานดิรอชุดรอชุด รอชุดจะเอาให้หมดเลยไหม UC ที่เติม
Believe in yourself
มาเนี่ยแม่ง
and good luck to you.
เกือบเค็มปิดว้าว เริ่มหิวน้ำแล้ว ถึงจะเค็มแต่ก็เต็มใจ ปึ๊บฮึบแบบมา มันมีดีเลยแบบ โอ้ กูจะขาดใจ <laughs> ว่ามาแล้วหมวกแสงแห่งผู้พิทักษ์รู้สึกคอเค็มๆแปลจะถึงครึ่งทางและ UC อ่ะจะหมดไป
Believe in yourself and good luck to you.
40,000 ละ 32,000เปิดยัง เปิดอยู่ แต่มันยังไม่ได้
I am with you.
ได้แล้ว ได้แล้ว <laughs> โอ้ my Oh my god มาเร็ว <coughs> ขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับทุกคน เริ่มต้นชุดเวล1ออกในงบที่ 33,000 UC 33,000 UC สำหรับเวล1นะคะ ขอแสดงความยินดีกับดวงเกลือ2023ให้แก่ลูกบาสค่ะ เราแลกเอาพื้นหลังไปแล้ว500โทเค็นนะคะ ตอนนี้มี 1,400 โทเค็น มันถามว่าเราอัปเกรดเลยไหม ไปอัพเลยดิ รออะไรอะชุดอัปเกรดเทพีแห่งเกลียวขึ้น ตอนนี้เวล2อัปเกรดได้อีกว่ะ ไปเวล3ว้าว เรียบร้อย ชุดอัปเกรดเทพีแห่งเกลียวขึ้น4ดาว ขออนุญาตเราไปใส่ชุดหน่อยได้ไหม โอ้ยได้มาแล้ว โคตรสวยเลย ขอดูท่าอีโมดได้ไหม <laughs> ผิวไหวจัด เออดี กูว่าไม่ได้ขายดีให้ผู้หญิงหรอก ผู้ชายนี่แหละ ไม่ต้องเล่นมันละเกมอ่ะ มันดูตัวละครตัวเอง เย้ท่านี้ เย้ ผิวไหวจัด ผิวไหวจัด คือดี มือมันเหมาะกับเราจริงๆแล้วมาทุกคน ขอลองเข้าไปดู kill feed ในเกมหน่อยละกันอยากเห็นแล้ว เย้ kill feed หนึ่งสวย ขอดู kill feed แบบภาพสมดุลสิ
สวยเกินเพื่อน โอ้โห
สวยไหมเพื่อน สวยไหมเพื่อน
เกิน
นี่เพื่อนเพื่อนดู
เฮ้ยน่ารักอะ
เพื่อนดูดิมันเด้งดึงไหมเพื่อน
โอ้ยวันนี้ <laughs> ชอบน้องหมีอะแหละชอบน้องหมีแหละ
อ้าว
เฮ้ยมีคน
Watch out!
หนึ่งตี้หนึ่งตี้
Watch out! Help! Watch out!
Help me please help me please ถ้ามีใครตรงไหนนะครับกำลังไป
Help! Marked a location.
Help me please.
โอ้ชี
ไอ้เวรเอ้ย
<laughs>